สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแซมเทรดให้ดูครับ วันนี้เราก็มาเทรดใช้ sma ห้า นะครับ โอเค ตอนนี้ผมจะสอนวิธีการตั้งค่า sma ห้า กันนะครับ ก็ให้ดูตรงนี้นะครับ มุมซ้ายมือนะครับว่า Indicator นะครับ เป็นรูปนี้ คลิกเข้าไปนะครับผม แล้วให้เลือกที่ Moving Average นะครับผม ค่านี้เส้นนี้นะ แล้วก็คลิกไปที่ Moving Average อีกครั้งหนึ่ง ฝั่งขวาตรงนี้ คลิกเข้าไป แล้วมาตั้งค่ากันนะครับ ตั้งค่าระยะเวลาตรง period ตรงนี้นะครับ ให้เป็นเลขห้าครับผม ให้เลือกเป็น sma ห้า นะครับ นี่คือที่มาของ sma ห้า และสี color เราก็เลือกตามที่ชอบเลยครับผม ส่วนตัวก็เน้นสีขาวนะครับ ส่วนความหนาก็เอาตรงกลางก็ได้ครับผม หรือชอบแบบบางก็แล้วแต่ไม่บังสายตาท่านก็โอเคครับผม แล้วก็กด apply นี่แค่นี้คุณก็จะได้ sma ห้า มาครับ นี่คือไกด์แบบสั้นๆ แล้วผมก็ใช้เงิน สามสิบ เหรียญหรือประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาทในวันนี้นะครับ เป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับผม ซึ่งไม้แรกก็เราลงกันที่ประมาณเท่าไหร่ดี สามจุดหก แล้วกัน วิธีดูเทรนด์ตอนนี้นะครับ เข้ามาที่เวลาสำหรับใครที่เอ่อเรียกว่าอะไร ซูมเข้าซูมออกแล้วมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ มันคือตรงนี้นะ นี่เปลี่ยนไปปุ๊บ ซูมเข้าซูมออกกราฟมันเปลี่ยนไปเรื่อยเลยดูดิ เนี่ยเห็นไหมฮะ มันจะค่อยๆเปลี่ยนนี่เห็นไหมครับ เมื่อกี้มันเปลี่ยนไปนะครับ นี่เห็นปะเปลี่ยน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 ไปเปลี่ยนมานะครับ ก็คือเปลี่ยนตรงนี้เอาติ๊กออกนะครับ เรามาเลือกกันเอง วิธีดูแนวรับแนวต้าน ที่น่าจะพอแม่นยำที่สุดก็หนึ่งชั่วโมงนะฮะ โอเค นี่เราซูมเข้ามาที่หนึ่งชั่วโมงนะหนึ่งชั่วโมง ดูนะครับ ตอนนี้กราฟเนี่ยมันเคยเล่นแนวนี้อยู่เห็นไหม มันลงมา มันก็เล่นอยู่แถวเนี้ย มันขึ้นมา ปึ้ง มันขึ้นมาชนเส้น ชนชนแนวนี้ แล้วมันก็ลงไป ขึ้นมา เห็นปะชน ชนสองครั้งเลย ก็ลงไป แล้วนี่ก็ชนอีก ก็ลงไปอีก อ่ะ แล้วนี่แม่งทะลุเว้ย ทะลุ มันเหมือน breakout นะ ตรงนี้ มันเหมือนทะลุเบรกนะ สูงมาก แท่งเดียว ยาวโคตร มันก็ทะลุไป แต่สุดท้ายมันกลับมาหาแนว ตอนนี้มันก็อยู่ในช่วง critical นะครับ อยู่ตรงนี้ ซึ่งผมก็ต้องมาดูกันว่าหนึ่งนาทีเนี่ยกราฟเป็นยังไง เห็นไหมกราฟมาเล่นไหม เห็นไหมหนึ่งนาทีเห็นปะเห็นไหม เล่นไหมเล่นไหมกราฟเล่นนะครับ กราฟเล่นนะ กราฟเล่น กราฟเล่นด้วยนะครับ แนวนี้ แต่เราจะหาแนว ที่เราจะเข้าได้อย่างไร ก็ลองใช้เส้น sma ห้า ดูนะครับ ถ้าสมมุติ เอ่อ กราฟมันลงมาแท่งแดงๆ แล้วมันติดแนวเส้น sma ห้า แถวนี้นะครับ แล้วก็ให้ติ๊กขึ้นถ้าเกิดมันมีการ อ่า reject หรือ มีแสดงแนวกลับตัวนิดน้อยก็กดกดดูได้นะครับ ไปดูกราฟอื่นก่อนตอนนี้ไปยาวมาก โอเค นี่ อี จี อี จี เราก็เข้าไปที่หนึ่งชั่วโมงนะครับ หาแนวรับแนวต้านก่อน วิธีหาง่ายๆ โอ้โห อี จี หาง่ายมาก ง่ายจริงๆ นี่แนวรับ เห็นไหม แนวต้านตรงนี้ มี มีต้านอยู่ตรงนี้อยู่ ตรงนี้ แล้วมันก็ลงมาหาแตะเส้นนิดนึง แล้วก็ขึ้นไป นี่แนวรับแบบง่ายๆนะครับ แนวรับแบบง่ายๆ ไม่ต้องไปซีเรียสมาก เพราะเราไม่รู้หรอกว่าเขาจะเลยมาแบบนี้ไหม เราก็เด้งกลับแท่งยาวๆเนี่ยเห็นไหม แดงยาวเหยียดยันนี่ แล้วก็ขึ้นไป โอ้โห แต่เห็นได้ชัดๆนะครับ ตอนนี้ อี จี น่าจะเป็นไซด์เวย์นะครับ แล้วก็ติ๊กเอาแนวใกล้ๆก่อนแล้วกัน นี่แบ่งเขตนิดนึง หนึ่งชั่วโมงนะแบ่งเขต เพราะว่าเดี๋ยวเข้าไปเล่นหนึ่งนาทีเนี่ยมันก็จะเล็กลง เล็กลงไปอีก นี่เห็นปะลงมาปุ๊บมันเหลือแค่นี้ โอ้โห ว่างไหม แล้วก็ย่อๆหน่อยแล้วกัน อ่า ประมาณนี้ แบบนี้ แดงแดง แดง โอ้โห สีสลับกันนะครับ เล่นยากอยู่นะ แบบนี้เล่นยากนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะสลับสักระยะหนึ่งใช่ไหมอะไรประมาณนี้ เราก็ต้องรอ เฮ้ย เฮ้ย มาพอขึ้นมามีขึ้นมามีขึ้นไหม มีไหม มีนิดหน่อยอ่ะ เราก็เล่นนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับ ตอนนี้คือขาขึ้นนะครับผม เพราะว่าเขามาชนแถวๆนี้นะครับ มันมีสเปซเล่นอยู่ แล้วเราใช้เส้น sma ห้า เป็นแนวรับ มาดูกันนะครับ ว่าจะขึ้นไปไหม จบเหนือเส้น sma ห้า หรือไม่ สำหรับใครที่สนใจทำกำไรกับ iq option สามารถสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ มาดูกัน โอเคครับ ไม้แรกครับ ผ่านไป นี่เห็นไหมครับเขาแต่เขาจุ่มลงมาจริงๆนะ เขาจุ่มลงมาแถวนี้แล้วนะ ก็อันตรายแล้วนะ ถ้าเกิดมันจุ่มลงมาขนาดนี้แล้วมันไม่ปิดเหนือเส้น sma ห้า เนี่ย มันมีโอกาสที่จะลงมาหาแนวรับตรงนี้ก่อนอีกรอบหนึ่ง แล้วค่อยขึ้นต่อไป หรือไม่ก็กราฟเล่นตลกกับชีวิต จู่ๆก็ขึ้นปึ้งเดียวไปเลยก็มีนะครับ มาดูกัน อี จี น่าเห็นไหมเห็น อี จี ไหมครับ เมื่อกี้ มันลงมาขึ้นไปใหม่ เมื่อกี้เห็นมันจะเล่นอยู่แถวนี้แต่เห็นจากสภาพแล้วเนี่ย เราดูจากสภาพนะโอ้โห มันสลับแท่งกันตลอดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย breakout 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 ไหม breakout จริงเปล่า breakout เปล่า มีโอกาสเบรกนะครับ นี่แท่งนี้มาแล้วนะ breakout breakout จริง breakout จริงหรือหลอก เรามาดูกัน ปิดเหนือปิดใต้ ดูกันตรง เออ เอา เอาไส้นี้ดีกว่า เอาไส้ไส้ไส้ นี่เอาไส้ เอาไส้เทียนตรงนี้นะ ถ้ามันปิดเหนือไส้ก็อย่าเพิ่งเล่นเลย เพราะเราไม่รู้ว่าจะลงไปจริงไหม นี่เห็นปะมันปิดเหนือเนี่ย เห็นไหม ปิดเหนือมันทำให้เราตัดสินใจยากมาก นะ เราไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือจะลงนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ตอนนี้คืออย่าไปเล่นตามเขาจะดีกว่า เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะเบรกตอนไหน แต่ตอนนี้ดูท่าแล้วนะ อาจจะเบรกหลอก อาจจะเบรกจริงก็ได้ ถ้าเบรกจริงเนี่ยมันจะลงมายาวๆเลย หาเส้นข้างล่างแถวเนี้ย แถวๆนั้นแหละ เห็นนี่ไหม แถวๆนั้นแหละ มันต้องมี สักที่หนึ่งที่มันจะหยุดพัก แต่ตอนนี้มัน ลงไปก่อน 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 โอ้โห ลงแท่งยาวด้วย ปล่อยไป เราเล่นไม่ค่อยเก่งตรงนี้ ปล่อยไปก่อน ดูนะ อี ยู อี ยู เนื่องจาก ตอนนี้เป็นเทรนขาขึ้น อี ยู เป็นเทรนขาขึ้นอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องรอให้แท่งนี้ให้มันอยู่เหนือเส้น sma5 ก่อน สักระยะหนึ่งค่อยเล่นตามนะครับ อืม เราไปดูกราฟอื่นกันบ้าง เช่น E G U แบบนี้มันสลับกัน ถ้า G U ไม่สลับกัน อี เจ แล้วกัน อี เจ อี เจ อี เจ เข้ามาดูตรงนี้ เออ ไปดูที่หนึ่งชั่วโมง เราดูที่แนวรับแนวต้านง่ายๆก่อน ว่าเขาเล่นตรงไหนบ้างนะฮะ โอเค ตรงนี้นะ เราเห็นยอดตรงนี้อยู่หนึ่งยอด แล้วเขาเล่นด้วย นี่ ตรงนี้หนึ่ง เอา เอา เอาล่าสุดแล้วกัน นี่ ประมาณแถวๆนี้นะ เขาเล่นยอดเห็นไหม มีไส้ขึ้นมาแตะ ไส้ขึ้นไปแตะ แตะเสร็จมันลงมาด้วย แต่ว่ามันเหนือนะ เห็นป่ะ เหนือนิดนึง เหนือนิดนึง เห็นไหม แล้วมันก็ขึ้นไป แล้วมันก็ลงมาแตะอีกนะครับ แล้วก็เล่นไม่ได้ <laughs> เพราะว่าดูเส้นในหนึ่งชั่วโมงเราเล่นไม่ค่อยได้ แต่ถ้าเรามาดูหนึ่งนาทีโห ดูดูหนึ่งนาทีนะ ไส้แบบ เหมือนจะทะลุนะ ใกล้แล้วนะ ใกล้เบรกอยู่นะ แถวนี้ แถวเนี้ยต้องระวังตรงนี้ก่อน เห็นนี่ไหม หนึ่งนาทีก็จะมียอดของมัน แล้วตรงนี้คือยอดที่เรียกว่าพักเบรก เบรกปุ๊บ นี่คือแนวรับนะ ขึ้นมาปุ๊บ แนวรับ รับเสร็จก็ขึ้น มันขึ้นยาวเลยด้วย นี่ขึ้นยาวเลย แล้วมันก็แบบขึ้นมาถึงนี่ ลงมา แล้วมันก็หยุดพัก <laughs> แล้วก็ขึ้นไปใหม่ ถึงนี่เลยยอด แล้วมันก็ลงมาอีก เห็นนี่ไหม เห็นสองแท่งนี้ไหม มันลงมาปุ๊บ นี่ไส้ยาวเลย แล้วมันก็มาทำไซด์เวย์ เรามาดูกันว่าแท่งเนี้ย ถ้ามันลงมาหา เฮ้ย ไม่ได้ นาฬิกาไม่ได้ นาฬิกาเวลาไม่ได้ ตรงสามสิบวิ ตอนนี้ไม่ได้แล้ว อด ไอ้แท่งนี้ถือว่าเราอดนะครับ โอ้ย ไม่งั้น ถ้าเวลาดีเราก็ได้กดสวยๆแถวนี้แหละครับ จะแถวขึ้นเลย ตอนนี้เราต้องทำใจ อ่ะ ทำใจ ทำใจ เฮ้ย แรงมันหมดหรือเปล่า ดูสิ ขึ้นมาแท่งใหญ่ แล้วก็แท่งกลางๆแล้ว ไอ้แท่งนี้เบาๆ มันรู้สึกว่าแรงมันหมดหรือเปล่า แรง แรงซื้อหมด แรงซื้อหมด ระวังนะมันจะร่วงลงมาแล้ว อาจจะร่วง อาจจะร่วง แต่ต้องรอก่อน เพราะเรามีสองแท่งนี้เป็นสัญญาณของการที่มันจะร่วงแท่งใหญ่ได้แท่งหนึ่ง แต่เราไม่รู้จะร่วงใหญ่ขนาดไหนนะครับ เราก็มาดูกัน ตอนนี้ผมไม่กล้าทำอะไรทั้งนั้นนะครับ นี่เห็นไหม breakout จริง breakout จริง แต่สุดท้ายมันร่วงลงมา เห็นไหม อี จี ลงมาปุ๊บแม่งกลับมาใหม่ เราก็ไม่กล้ากดสิครับ แต่เขามา test นะ แนวรับตรงนี้เนี่ย เห็นไหม แนวรับมา test ละ มาดูกันว่าเขาจะจุ่มลงไปให้เรากดลงได้ไหม ถ้าเขาจุ่มลงไปแล้วเขาขึ้นมาหาแถวแถวนี้นะ แถวแถวเนี้ย ผมกดลงสวนนะ แต่ถ้าเกิดมันไม่ แต่ถ้ามันจบอะไรก็ไม่รู้ โดจิหรืออะไรก็ช่าง ก็ปล่อย อ่า เห็นไหม จบแบบนี้ อุ๊ย สวน สวนดีไหม ไม่ได้ จู่ๆมันพุ่ง พุ่งเดียวเลย อันตราย อาจจะพุ่งไปอีกก็ได้ เรารอนิดนึง รอสัญญาณอีกสักแท่งแล้วกัน เพราะจู่ๆมันก็ วิ่งขึ้น แสดงว่าแรงซื้อเนี่ยเห็นไหม แรงซื้อมา แรงซื้อวิ่งพรวดแล้ว วิ่งพรวด วิ่งพรวด ไม่เอาอย่างนี้ กราฟโดดด้วย เนี่ยเห็นไหม ปิด มันปิดตรงนี้ มัน มันเปิดตรงนี้อ่ะ มันอยู่นิดนึง ห่างกันนิดเดียว สำหรับใครที่สนใจทำกำไรกับ iq option สามารถสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ โอ้โห แท่งนี้เห็นป่ะ แรง แรงขายเข้านะ แรงขายเข้า โอ้ย แรงขายเข้าจริง เข้ายาวด้วย อี เจ แรงขายเข้า แต่ อี จี เนี่ยยังไม่ให้ท่านะ สำหรับใครที่สนใจทำกำไรกับ iq option สามารถสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ยังไม่ได้นะ มันจุ่มลงมาแล้วอ่ะ มันทะลุมาแล้วอ่ะ กรอบกรอบมันทะลุมาแล้วอ่ะ เรา เราก็ยังทำอะไรมันไม่ได้ เราไม่มีแนวให้เล่นแล้วตอนนี้ นี่ก็เหมือนกัน โอ้โห นี่ขึ้นมาถึงนี่แล้วก็ลงสุดยอด บอกได้คำเดียวไม่ได้เล่นครับ อันนี้ก็ไม่มีแนวให้เล่นนะครับ ห่างกันเกินไป แต่เส้น sma5 เส้นนี้กำลังปัดหัวขึ้น แต่แรงขายเนี่ยเข้ามาเยอะขนาดนี้ ทำให้เราตัดสินใจลำบากนะ ก็รอครับ ถ้าสิบห้านาที ผมไม่ได้ออเดอร์ก็ก็จบแค่ออเดอร์นี้ออเดอร์เดียวนะครับ ไม่รู้เดี๋ยวหัวสมองมันคิดเยอะเกินไป ไม่กล้าออกออเดอร์อีกแพ้ก็ตายอีกอืม เพราะฉะนั้น วันละไม้ก็โอเคครับ นี่มันเป็นแบบนี้เราก็เลยไม่เอาเราไม่กล้าเล่น ผมขึ้นไปแตะขึ้นไปแตะเส้นหน่อยดิถ้าขึ้นไปแตะหน่อยผมก็กดลงให้นะ ตอนนี้คือไม่กล้ากดนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปอีกสักนิดนึงไม่เอานะขึ้นไปอีกหน่อย โอ้ยไม่ได้ ขึ้นไปมันเกือบแตะแล้วอ่ะ ไปช่างมันสำหรับใครที่สนใจทำกำไรกับ iq option สามารถสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับมาทำอะไรเนี่ย ไม่เอาไปดูละ <laughs> มาดูแท่งนี้ดีกว่า โอ้โห อี ยู อี ยู ก็ยังเอาแน่เอานอนมันไม่ได้นะเพราะว่ากราฟเหวี่ยงพอสมควรแล้วก็มันอยู่ต่ำกว่าเส้น sma ห้า แต่มันอยู่ที่แนวรับที่เราเคยตีไว้นะครับ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเด้งขึ้นหรือจะยังไงแต่ sma ห้า มันงอลงอ่ะ เราก็ไม่ไม่เอาดีกว่า นะเห็นไหมลงมาละ ลงมาอีกลงมาอีกให้ถ้าลงมาชนเส้นนี้ผมเอานะผมขึ้นนะ ลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลยที่รักลงมา ลงมาเลยลงมาเลยลงมาอีกลงมาอีกโอ้ลงมาดิโถลงมา ไม่ลงล่ะลงมาอีกลงมาลงมาก่อน ไม่ลงก็ไม่ได้กด เฮ้ยได้อยู่โอ้โหจุดเข้าไม่สวยนะครับ งานนี้งานหยาบนะครับ โอ้โหจุดเข้าเขาโอ้โห คือสุดท้ายจริงๆ ต้องลุ้นละงานเนี่ยแนวรับจะช่วยไหม เฮ้ยทิ้งขึ้นละ จบเขียวให้ผมไหมโอ้โหแนวรับนะครับแนวรับ จบสองไม้ผมจบนะชนะสองไม้เท่ากับจบนะครับ โอเคสวยสวยไปนี่แนวรับนะครับผม นี่วัดใจกันเลยทีเดียวว่ามันมีไส้เยอะมากแถวนี้ แต่แรงซื้อเข้าในวิวิสุดท้ายนี่ถือว่าโอ้โห สุดยอดจริงๆโอเคครับ จบคลิปครับผม เออลืมลืม ถ้าใครที่สนใจสมัคร iq option สามารถสมัคร ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชมครับ